สวัสดีค่ะ อาจารย์เดีย Miss Angel Healing Tarot ค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์จะใช้ศาสตร์ไพ่รูปหัวใจค่ะ ในการทำนายดวงให้เข้ากับช่วงเทศกาลนะคะ ช่วงนี้ก็คือช่วงวาเลนไทน์นั่นเอง เรามาดูกันค่ะว่าในแต่ละปีนั้นศาสตร์ไพ่รูปหัวใจนี้ค่ะ จะสามารถทำนายที่สุดแห่งปีในเรื่องความรักของคุณ แต่ละราศีจะเป็นอย่างไรพร้อมกับอาจารย์จะแนะนำเคล็ดลับเสริมดวงให้กับความรักของคุณเพื่อให้ความรักของคุณเนี่ยมีความมั่นคงหนักแน่นมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะสำหรับที่สุดแห่งปีในเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีพิจิกนะคะ อาจารย์จับได้ไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นไพ่ The Fool ค่ะ ที่สุดแห่งปีสำหรับชาวราศีพิจิก เป็นความสนุกสนานค่ะ ปีนี้ชาวราศีพิจิกจะเป็นปีที่เขาเรียกว่ากลับไปสู่ความเป็นเด็กอีกครั้งมากที่สุดแห่งปีเลยค่ะ เพราะว่าความเป็นเด็กนี้ความสดใสนี้จะทำให้ความรักของชาวราศีพิจิกเนี่ย มีความรู้สึกอิ่มเอิบ มีความรู้สึกของการที่ไม่ใช่หมายถึงว่ากลับไปเลิกราแล้วเริ่มต้นใหม่ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่คุณจะค้นพบว่าความรักของคุณนั้นเนี่ยได้ก้าวมาสู่จุดที่เป็นจุดที่ยั่งยืนมั่นคง แล้วคุณค้นพบว่าอะไรคือสิ่งที่คนรักของคุณต้องการอะไรคือสิ่งที่ตัวคุณต้องการ คุณจึงมีความสบายใจมากที่สุด มีความสนุกมากที่สุด แล้วก็ความรักของคุณก็จะมีความสดใสร่าเริง กลับไปเหมือนเป็นรักแรกเริ่มต้นใหม่ใช่ละค่ะในเรื่องของเทคนิคเสริมดวงความรักนะคะ ที่จะทำให้ความรักของคุณเนี่ยมีประตูความรักที่สวยงาม ในปีนี้ชาวราศีพิจิกเน้นไปที่ประตูค่ะ ประตูทุกบานในบ้านของคุณนะคะ คุณอย่าให้บริเวณที่ไม่ว่าจะเป็นที่ล็อกกลอนหรือว่าที่เปิดพังเสียหายโดยเด็ดขาด เพราะว่าประตูเป็นหนทางที่อาจจะมีพลังงานดีๆผ่านเข้ามาทางช่องนั้นอยู่แล้ว และเมื่อราศีพิจิกประตูเป็นสิ่งสำคัญ คุณจะต้องดูแลประตูทุกบานของคุณห้ามชำรุด แล้วก็ให้มีความมั่นคง อาจจะทาสีประตูใหม่หรือว่าติดลวดลายประตูติดภาพนะคะ ที่บ่งบอกในเรื่องของความรักที่สดใส โดยเฉพาะห้องนอนคุณอาจจะมีภาพพระจันทร์ด้วยก็ได้ค่ะ ติดไว้บริเวณนั้นก็จะส่งเสริมความรักของคุณที่มีความสนุกมีความสบายใจอยู่แล้ว ให้มีความราบรื่นร่มรื่นร่มเย็นมากยิ่งขึ้นค่ะ